สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดียามเช้าเลยนะคะ วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่ารีบตื่นขึ้นมาดูน้องนะคะ นุกก็ มีไอเดียปิ้งขึ้นมาว่าอยากให้น้องชื่อลักกี้นะคะ น้องลักกี้นะคะ เพราะเขาลักกี้จริงๆนะคะ ถ้าเขาไม่เจอนุกนี่เขาจะโชคร้ายแล้วนะคะป่านนี้ แต่ตอนนี้น้องโชคดี น้องลักกี้ก็แล้วกันนะคะ เออน่าจะใช้ได้ทั้งเป็นตัวผู้ตัวเมียนะคะ ชื่อนี้นะคะ เขาเหมือนบัวขาวเลยนะคะ เขาจะร้องแค่ตอนมาถึงใหม่ๆ เขาจะร้อง พอกลางคืนปิดไฟ ไม่ได้ปิดไฟ พอกลางคืนมืดมา เขาจะนอนยาวถึงเช้าเลยนะคะ เขาเหมือนบัวขาวนั่นแหละค่ะ เขาแบบ เขาคงปรับตัวกำลังปรับตัวนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เขาเคยอยู่ บางทีเขาอาจจะจากแม่มาจากพี่จากน้องมานะคะ ดูหน้าตาน่าสงสารมากนะคะ นุกจะ นุกคิดว่าจะสั่งยาหยอดเห็บหมัดที่เป็นของเด็กนะคะ ที่เป็นบอร์ดไลน์มาสักหลอดหนึ่ง เพราะว่าเขาแบ่งขายอยู่นะคะ นั่นแหละค่ะว่าจะเอาของเด็กดีกว่านะคะ เอามาหยอดให้เขานะคะ น้องกินอาหารดีปกตินะคะ น้องกินแต่ว่ายังไม่ขับถ่ายนะคะ ก็ ถ้าไม่ไปเห็นเขาป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกด้วยนะคะ ยังยังไปโรงเรียนไม่ได้เลยนะคะ ฝนตกนะคะ ตอนนี้ คลิปนี้เมื่อวานนี้นะคะ ถ่ายเอาไว้ก็คือท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งยามาให้พี่ถุงทองด้วยนะคะ เป็นยาระบายก้อนขนนะคะ ก็เมื่อคืนให้พี่ถุงทองกินไปแล้วนะคะ แล้วพอเช้านี้เขาก็รู้สึกอารมณ์ดีอยู่นะคะ อารมณ์ดี เล่นกับน้องอยู่นะคะ เล่นกับน้องอยู่ รู้สึกว่าอยากอารมณ์ดีแบบ อยากเคลื่อนไหวร่างกายอยู่นะคะ ดูแลนั่นเห็นไหมคะ อยากเล่นกับน้องอยู่ ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ที่เมตตาถุงทองนะคะ ก็เลยทำคลิปเด็กๆซะเลยนะคะ เพราะว่าติดฝนนะคะ ไปโรงเรียนยังไม่ได้นะคะ คือเรา เดี๋ยวจะเสาร์อาทิตย์นี้ อืมคิดว่าจะไปหาหมออยู่นะคะ เพราะว่า หลังมือมันคันมากแล้วนะคะ คันจนแบบ คันเอาไม่อยู่แล้วอะค่ะ ไม่ไหวแล้วนะคะ จะไปพบหมอโรคผิวหนังที่คลินิกที่ในเมืองอุดรนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ท่านไหนจะเมตตาน้องลักกี้นุกจะเอาน้องอ่าเข้าไปตรวจสุขภาพในที่โรงพยาบาลสัตว์ด้วยเลยนะคะ ถ้าท่านใดจะเมตตาน้องนุกก็ ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่พร้อมนุกก็จะไม่พาน้องไปนะคะ สีนิลกับสีทองนี่เขาเป็นพี่น้องกันนะคะ ดูตัวนี้สีสีทองจะโตเท่าสีนิลแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ